สวัสดีครับ ผมชุนพินัยธรรมครับ วันนี้ จะมาทำคลิปนะครับ เป็นทำคลิปเกี่ยวกับเรื่องของความรู้นะครับ ความรู้ในวันนี้นะครับ ก็จะเป็นความรู้ เรื่องเกี่ยวกับพระเครื่องนะครับนะฮะ ก็จะเป็นความรู้เรื่องเกี่ยวกับพระเครื่องนะครับ วันนี้ก็จะมาพูดเรื่องว่า พระหลวงปู่นะฮะในยุคกลางนะครับ ในยุคกลาง ก็คือยุคที่ไม่ทันหลวงปู่นะครับนะฮะ มีพระเครื่องรุ่นไหนที่ น่าเช่าหาบูชาเป็นพิเศษนะครับ ผมจะจัดมาประมาณ5อันดับนะครับ ก็ชื่อตอนว่า 5 อันดับพระเครื่องหลวงปู่ในยุคกลางที่น่าสะสมเป็นพิเศษนะครับ ต้องบอกอย่างนี้แล้วกันนะครับ ก็ก่อนอื่นนะครับ เช่นเคยนะครับ ก็คือคลิปวิดีโอที่ผมทำเนี่ยทำจากความรู้และทัศนคติส่วนตัวของทางผมนะครับ ดังนั้นถ้าเกิดใครเข้ามาฟังแล้วรู้สึกว่าทัศนคติของผมหรือความรู้ผมแล้วไม่ตรงกับความคิดเห็นของท่าน ก็รบกวนท่านอย่าดูนะครับมันเสียเวลานะครับ ส่วนท่านที่เข้ามาชมนะครับ เพื่อประโยชน์หรือเพื่อความบันเทิงหรือเพื่ออะไรก็แล้วแต่เนี่ย ผมขอขอบคุณนะครับ แล้วก็รบกวนให้ช่วย กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้หน่อยนะครับ กดกระดิ่งนะครับนะฮะเพื่อติดตามข่าวสารกันนะครับ และเป็นกำลังใจให้กับผู้ทำคลิปด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ วันนี้ใส่ผ้าอะไรวันนี้ยังเป็นเหรียญกลมกลางอยู่นะครับ ก็เป็นเหรียญกลมกลางก็ปี 12ครับ จัดเป็นเหรียญรุ่น 3 ของทางหลวงปู่นะครับ อันนี้เป็นไซส์ขนาดกลางนะครับ ซึ่งทางผมเนี่ยก็จะนิยมใส่รุ่นนี้มากนะครับ เหรียญรุ่นนี้มีพุทธคุณด้านของเรื่องของ ยันดวงสุกิริมาเป็นเรื่องของเป็นยันที่พลิกชะตาชีวิตพลิกฟ้าพลิกแผ่นดินนะครับ นะ ในช่วงเวลาที่เวลารู้สึกว่ามีอะไรกระท่อนกระแท่น หรือมีอะไรที่ติดติดขัดขัดก็จะ บูชายันดวงเนี่ยครับก็รู้สึกว่ามันจะราบรื่นนะสิ่งที่เรารู้สึกว่า แหมมันไม่ค่อยจะดีมันก็จะกลับมาดีได้นะครับลองเช่าหาบูชาดูก็เป็นพระที่เครื่องที่อยู่แล้วฮะ หลักราคาประมาณทัก ประมาณ 5-6 พันนะครับประมาณนี้ครับแล้วแต่สภาพแล้วแต่ความสวยนะครับนะฮะลองเช่าบูชาดูนะครับ นะฮะวันนี้มาเข้าเรื่องคอนเทนต์เลยนะครับ ก็คือเรื่องที่ว่า พระเครื่องหลวงปู่ยุคกลางนะครับ ที่น่าจะเช่าหาบูชาต้องบอกก่อนนะครับ ก็คือนิยามว่าผมเนี่ยจะแบ่งพระหลวงปู่ออกเป็น3ยุคนะครับ คือยุคแรกเนี่ยก็คือเป็นยุคที่ทันหลวงปู่ก็คือประมาณนักก่อนปี 2524 นะครับนะฮะก็ยุคที่ทันหลวงปู่นะครับ แล้วก็ยุคที่2ก็คือยุคกลางก็คือหลังจาก 2524 ลงมานะครับ ถึงประมาณนักปี 2541 เนี่ยฮะ ช่วงนี้จะเป็นพระหลวงปู่ยุคกลาง ยุคกลางก็จะมีประกอบด้วยต่างๆ เช่น เพชรรุ่งโรจน์ทรัพย์รุ่งโรจน์นะครับ ทองพันช่างอะไรพวกนี้ครับ108 ปี 111 ปี พวกนี้เป็นยุคกลางครับ เพชรล้านกะลัดอะไรพวกนี้เนี่ยจะเป็นยุคกลาง ส่วนยุคใหม่ก็จะมีอย่างเช่น พวกบูรณกุฏิ เศรษฐีทันใจ สร้าง พระบูรณะพระอุโบสถสร้างหลวงปู่องค์ใหญ่อะไรก็ว่าไปนะครับนะฮะอันนี้ก็จะเป็นยุคใหม่นะครับหรือจะเป็นที่ใหม่ๆที่ทุกวันนี้มีการสร้างกันต่อเนื่องมานะเขาพวกมองง่ายๆสักประมาณหลังปี 2550 ลงมาเนี่ยก็จะมีมาอีกกี่รุ่นเต็มไปหมดเลยนะฮะช่วงนั้นน่ะก็จะเป็นยุคกลางยุคใหม่นะครับวันนี้ผมจะมาพูดถึงเรื่องยุคกลางก่อนนะเพราะยุคใหม่เนี่ยก็ยังไม่ได้รวบรวมข้อมูลได้ครบ มากครับเพราะมันเยอะมากครับก็ยังไม่ได้รวบรวมข้อมูลได้แล้วเดี๋ยวเกิดผมมาไปพูดแล้วเดี๋ยวมันจะทำให้คนที่กำลังออกพระหรือทำอะไรเนี่ยมันจะเป็นมีทำให้เขาอาจจะเสียหายหรือมีผลประโยชน์ส่วนได้ส่วนเสียนะครับผมก็เลยพูดสโคปเฉพาะยุคกลางนะครับ นะฮะก็จะจัดมาประมาณ5อันดับนะครับต้องบอกว่าทั้งหมดดีหมดนะครับเพราะว่าผมจะมองที่เจตนาการสร้างนะครับแล้วก็วัตถุมงคลหลวงปู่เนี่ย มีมวลสารเก่าของหลวงปู่นะครับซึ่งก็มีความศักดิ์สิทธิ์ต่อเนื่องมาเพราะหลวงปู่เนี่ย ท่านก็มีสมาธิขั้นนิโรธนะครับสมาธิขั้นนิโรธนี่ก็จะเป็นสมาธิที่เรียกว่า ทั้ง มีคุณวิเศษทั้งมีลมหายใจและไม่มีลมหายใจนะครับ นะเรียกว่าศักดิ์สิทธิ์ต่อเนื่องแน่นอนนะครับนะฮะดังนั้น ก็ ทุกๆรุ่นนะครับของพระหลวงปู่ไม่ว่าจะเป็นยุคกลางหรือยุคใหม่ศักดิ์สิทธิ์ทั้งหมดแต่วันนี้ผมจะมาจัดอันดับประมาณสัก5อันดับให้ฟังนะครับว่า ในยุคกลางมีอะไรที่น่าสะสมน่าบูชามาก มาที่อันดับ5ก่อนนะครับอันดับ5เนี่ยที่ผมวางไว้นะครับ ผมมองว่าเป็นพระปิดตานะครับรุ่น111ปีนะครับ ที่จะเป็นลักษณะของ มี อัฐิหรืออังคารหลวงปู่เนี่ยผสมนะครับพระปิดตารุ่น111ปีเนี่ยเป็นพระปิดตาที่ มีเขาเรียกว่ามีพุทธศิลป์ที่งดงามนะครับเหมือนคล้ายๆกับเหมือนพระปิดตารุ่นเก่านะครับถ้าเป็นพิมพ์เล็กเนี่ยเขาก็จะเหมือนพิมพ์กลางครับก็เหมือนกับพระปิดตาปลดหนี้เลยอะครับนะส่วนถ้าเป็นพิมพ์ใหญ่จะมีจัมโบ้มีทั้งยันตรียันนะเนี่ย หรือกาเก้านะนะครับ พุทธศิลป์ก็จะเหมือนปิดตาจัมโบ้2เลยนะครับผมที่ว่า น่าใช้น่าบูชามากครับแล้วก็มีอันนี้ของวัดประดู่นะครับ มีมวลสาร เก่าของหลวงปู่มีอังคารของหลวงปู่ด้วยแล้วถ้าเป็นพิเศษเนี่ยเขาจะมีเศษชิ้นอัฐิเลยนะครับเป็นก้อนเลยอันนั้นก็ นิยมเช่าหาบูชากันราคาสูงมากและค่อนข้างหายากนะครับ นะซึ่งพระปิดตารุ่น111ปีเนี่ยผมจัดให้เป็นอันดับ5นะครับของพระปิดตายุคกลางที่น่าสะสมนะครับ นะมาถึงอันดับ4นะครับอันดับ4เนี่ย อันดับ4นะครับก็จะเป็น พระ ปิดตาปี35วัดถ้ำสิงโตทองครับพระชุดต้องบอกงี้พระชุดปี35วัดถ้ำสิงโตทอง ถามว่าทำไมอย่างนั้นก็คือ ในพระชุดปี35วัดถ้ำสิงโตทองเนี่ย มีมวลสารเก่าของหลวงปู่นะครับแล้วก็จะมี พิธีที่ใหญ่มาก ใหญ่มากๆตรงที่ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวในหลวงรัชกาลที่ 9 พร้อมสมเด็จพระราชินีในหลวงรัชกาลที่ 9 เนี่ย เสด็จมาพร้อมกันนะครับนะฮะในวาระนั้นนะครับ และทรงได้ปลูกต้นไม้ นะต้นสักเงินสักทอง ต้นสักนะครับที่วัดประดู่ฉิมพีในนั้นนะมีการ ผูกพระสีมานะครับ ก็คือตัดลูกนิมิตด้วย ของ โบสถ์ที่ทำจากไม้สักนะครับ ที่วัดถ้ำเสียงโตทองนะแล้วก็มีสมเด็จพระยาสังวรนะครับ แล้วก็มีพระ ในยุคนั้นพระชั้นผู้ใหญ่ แล้วก็ชักเกจิการที่โด่งดังเนี่ย มาร่วมปลูกเสกในวาระนั้น ในวาระนั้นก็มีพระ ในปี 35 ของวัดถ้ำเสียงโตทองก็จะมีพระมากมายนะครับ เช่นพระปิดตารุ่นต่างๆมีพระรูปเหมือนอีกนะครับนะฮะรูปเหมือนของวัดถ้ำนะครับ แล้วก็จะมีล็อกเก็ตด้วยนะครับล็อกเก็ตของวัดถ้ำนะครับ ซึ่งก็เรียกว่าทุกวันนี้ก็มีคนเช่าหาบูชากันจำนวนเยอะนะครับนะแต่บางคนเนี่ยก็ไปเอาปิดตาวัดถ้ำเนี่ยปี 35 เนี่ย ไปบิดเบือนนะครับ ไปยัดเป็นปี 21 ก็มีเยอะการนี้ก็ ผมก็จะได้ reference ให้ว่าเป็นปี 35 ทั้งหมดครับ เพราะว่าไม่มีพระปิดตารุ่นไหนนะครับ ที่สร้างทันในสมัยหลวงปู่ยกเว้นมันมีพระปิดตารุ่นองค์เล็กๆเขาก็เรียกว่าปิดตาสร้างทางนะครับ ซึ่งค่อนข้างจะหายากมากมีแค่500 องค์ แต่พระปิดตาที่อยู่ใน Google ในอะไรทุกวันนี้ที่บอกว่าพระปิดตาวัดถ้ำเนี่ยปี 21 อันนั้นไม่ใช่นะเป็นปี 35 ทั้งหมดนะครับ พระปิดตา พระชุดวัดถ้ำปี 35 นะครับ เป็นอันดับ 4 นะครับ ของพระปิดตาของพระยุคกลางที่น่าสะสมบูชานะครับ มาถึงอันดับ 3 นะอันดับ 3 เนี่ย ก็ผมจะยกให้กับ รูปเหมือนนะครับ รูปเหมือน พิธีเพชรรุ่งโรจน์ครับ รูปเหมือนพิธีเพชรรุ่งโรจน์ก็จะบอกว่า รูปเหมือนพิธีเพชรมันจะมีรูปเหมือนในสมัยหลวงปู่เนี่ยถ้าผมจำไม่ได้มีอยู่รุ่นหนึ่งไม่น่าจะทันเลยที่บอกมี25 องค์ ดังนั้นก็ไม่มีการสร้างกันในยุคที่ทันหลวงปู่นะครับ ก็รู้สึกรุ่นนั้นก็จะไม่ทันนะครับ ก็จะมีรุ่นเนี้ยที่ทันหลวงปู่นะครับก็ไม่ที่ไม่ทันหลวงปู่นะครับไม่ทั้งหมดก็คือไม่ทันหลวงปู่ ก็จะมีรูปเหมือนรุ่นเนี้ย ซึ่งรูปเหมือนรุ่นเนี้ยสร้างด้วยลักษณะว่ามีความ หน้าตาเหมือนทางหลวงปู่นะครับ แล้วก็สำคัญที่สุดนะครับ มีอุด ผงอังคารหลวงปู่ครับ ผงอังคารหลวงปู่ก็คือเป็นเศษผงอังคารที่ ในการพิธีพระราชทานเพลิงศพครับ ก็คือเถ้าอังคารนะครับ นำมาอุดอยู่ข้างใต้แล้วก็อุดด้วยชันรงค์นะครับ ซึ่งผมจะบอกว่า พระ อันเนี้ยอังคารหลวงปู่ถือเป็นของสูงนะครับ นะฮะก็เป็นพระที่น่าเก็บน่าบูชามากครับ ก็รูปหล่อรุ่นนี้เนี่ยก็จะสร้างอยู่ประมาณ3เนื้อนะครับ จะมีเนื้อนวะนะครับ เนื้อเงินแล้วก็เนื้อทองคำนะครับนะฮะก็ เรียกว่าเป็นพระที่ น่าบูชามากนะครับ เพราะว่าเป็นรูปหลวงปู่ด้วยเป็นรูปทรงของหลวงปู่ด้วย แล้วก็ยังมีอังคารหลวงปู่นะครับ เรียกว่าเป็นของศักดิ์สิทธิ์มากๆนะครับ รูปเหมือน รุ่นเพชรรุ่งโรจน์เนี่ยปี35เนี่ย ผมจัดให้เป็นอันดับ3นะครับของพระปิดตายุคกลางที่น่าสะสมนะครับ ต่อมาอันดับ2นะครับอันดับ2เนี่ยจะบอกว่าเท้าความนะครับก็คือว่าจริงๆน่าจะเป็นพระที่ยุคทันหลวงปู่ด้วยซ้ำไปนะครับแต่มันเกิดความไม่ทันคือตรงนี้นะครับก็คือว่า ในสมัยปี2500ประมาณช่วงปลายปี2523เนี่ยต่อเนื่อง2524เนี่ยในตอนนั้นเนี่ย เกศของพระหลวงพ่อสุโขทัยนะครับ แค่เกศของหลวงพ่อสุโขทัยก็คือด้านบนนะครับยอดด้านบนนะครับเกิดมีการชำรุดเกิดขึ้นนะครับนะฮะหลวงปู่ก็เลยท่านก็เลยบอกว่า อนุญาตให้จัดสร้างพระเพื่อจะนำปัจจัยเนี่ย นำมานะครับนำมาบูรณะพระเกศของพระหลวงพ่อสุโขทัยหลวงพ่อสุโขทัยก็คือเป็นพระประธานของวัดประดู่ชิมพีนะฮะ ในตอนนั้นเนี่ย ท่านก็เลยให้นำพระเกศที่ชำรุดนั่นน่ะ พระเกศที่ชำรุดนั่นน่ะ นำมารวมกันเป็นมวลสารนะครับนำมาทำรวมเป็นมวลสาร ในการสร้างพระในรุ่นนั้นในพระรุ่นนั้นเนี่ยก็จะประกอบด้วย3พิมพ์นะครับ1ก็จะเป็นพิมพ์สมเด็จขาโต๊ะนะครับแล้วก็2ก็จะเป็นพิมพ์สามเหลี่ยมนะครับ3ก็คือพิมพ์พระปิดตาหลังยันนะนะครับซึ่งทั้ง3รุ่นนี้จะเป็นพระปิดตาจะเป็นยันนะทั้งหมดนะครับซึ่งหลวงปู่เนี่ยท่านก็ได้ปลูกเสกมวลสารไว้นะครับ ท่านไปได้ปลูกเสกมวลสารไว้นะครับในวาระนั้นนะครับแล้วก็ทีนี้เนี่ย พอปลูกเสกมวลสารก็มีการนำไปพระไปกดวิหลังนั้นหลวงปู่ก็เริ่มที่จะอาพาธแล้วแล้วก็มีการสั่งไว้ว่าถ้าท่านมรณภาพก่อนที่พระรุ่นนี้จะเสร็จเนี่ย ท่านให้ นำไปให้ไปเชิญหลวงพ่อทองอยู่วัดใหม่หนองพระองค์เนี่ยซึ่งเป็นพระที่เรียกว่าภาษาธรรมมิตรที่สนิทกับท่านที่สุดนะครับ หลวงพ่อทองอยู่เนี่ยท่านเป็นลูกศิษย์ สายเดียวกับ เป็นลูกศิษย์ที่ร่วมกันเรียนยันตีสิงเหจากหลวงพ่อรุ่งวัดท่ากระบือมาพร้อมหลวงปู่เลยงั้นจะเห็นหลวงปู่โต๊ะกับหลวงพ่อทองอยู่เนี่ยท่านไปไหนมาไหนด้วยกันตลอดนะครับนะฮะท่านก็เลยให้ปลูกเสกไว้นะฮะซึ่ง พระรุ่นนี้ถือว่ามีความศักดิ์สิทธิ์มากนะครับจริงๆเป็นพระที่น่าจะจัดว่าทันหลวงปู่ด้วยซ้ำไปแต่มันไม่ทันกันตรงนั้นจริงๆนะครับนะพระชุดเกศมงคลนะครับก็ผมจัดให้เป็นอันดับ2นะครับของพระปิตะของพระยุคกลางของทางหลวงปู่ที่น่าสะสมนะครับมาถึงอันดับ1นะครับอันดับ1เนี่ยก็จะเป็นพระบูชาแหละครับ ซึ่งพระบูชาเนี่ยจะบอกว่าไม่มีพระบูชารุ่นไหนนะครับ พระรูปเหมือนบูชาของหลวงปู่เนี่ยที่ทันหลวงปู่แบบเป็นทางการ ก็จะบอกว่าในสมัยอดีตนะครับ สมัยอดีตมีการคิดกันขึ้นมานะครับว่าจะขออนุญาตหลวงปู่จัดสร้างพระบูชานะครับที่เป็นรูปหลวงปู่แต่หลวงปู่ท่านไม่อนุญาตท่านเหมือนว่าท่านเอาตัวท่านน่ะ ไปเปรียบกับเรื่องของ ควรจะไปกราบไหว้พุทธเจ้าไม่ควรมา ควร รูปเหมือนบูชาเนี่ยควรจะเป็นรูปพระพุทธเจ้าไม่ควรจะเป็นรูปท่านท่านไม่เอาตัวไปเปรียบแล้วท่านก็บอกว่าวันหนึ่งเนี่ย เทวดาจะมาสร้างให้ท่านเองเทวดาหลังจากที่ท่านมรณภาพไปเนี่ยก็มี มีสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนี่ย มา จากการจัดสร้างให้ท่านนะครับตามที่ท่านบอกแต่ก็จริงๆมันจะมีรูปเหมือนอยู่รุ่นหนึ่งก็คือรูปเหมือนวัดศรีขันธ์นะครับในพิธีปลุกเสกเหรียญอยู่เย็นนั่นนะ ฮะในตอนนั้นน่ะทางวัดศรีขันธ์เนี่ย ได้มีการจัดสร้างไม่รู้ด้วยเจตนาที่ทราบหรือไม่ทราบเจตนารมณ์หลวงปู่ที่ไม่ให้สร้างเนี่ย ทางเขาก็เลยสร้างแล้วไว้ในพิธี ในตอนนั้นในการบอกเล่าของทางผู้ใหญ่นะครับที่รับฟังมาว่าหลวงปู่ท่านพูดว่า ทำโดยพละการท่านพูดอย่างนี้แต่ถามว่าท่านปลูกเสกให้ไหมท่านปลูกเสกให้นะครับแต่ท่านพูดคำว่าทำโดยพละการอันนี้ก็คือประวัติเป็นประวัติศาสตร์แต่เป็นการบอกเล่าที่อ้างอิงมาว่ารูปเหมือนวัดศรีขันธ์เป็นรูปเหมือนที่สร้างในยุคทันหลวงปู่แต่หลวงปู่อาจจะยังไม่ค่อยพอใจที่ว่า ท่านไม่อนุญาตให้สร้างแล้วไปสร้างทำไมนะครับก็เลยไม่รู้เจตนาว่า ทางคนที่จัดสร้างตอนนั้นเนี่ยทราบหรือเปล่าว่าหลวงปู่ไม่ให้สร้างนะฮะงั้นก็เราก็เลยมาเราก็เลยตัดตรงจุดนี้ออกไปแล้วมาดูที่มันไม่เป็นที่แบบเป็นทางการก็คือรูปเหมือนหลวงปู่นะครับ ในยุคปี 2524 ที่ตอนที่สมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงมาเททองนะครับนะแล้วก็มีการจัดสร้างในรุ่นนั้นนะก็เป็นรุ่นที่เรียกว่า เป็นรุ่นที่น่าเช่าหาบูชามากๆเลยนะครับนะฮะแล้วก็จริงๆก็จะมีต่อเนื่องอีกหลายรุ่นเลยในพิธีไม่ว่าจะเป็นเพชรรุ่งโรจน์นะครับ นะฮะ วิธี108ปี111ปี112ปีหรืออะไรก็จะมีรูปเหมือนหลวงปู่ด้วยนะครับแล้วก็จะมีการ มีข้างใต้เนี่ยจะถ้าเป็นรุ่นพวกเพชรรุ่งโรจน์ไอ้แม่รุ่นพวก108ปี111ปีเนี่ยจะมีกล่องนะครับกล่องเล็กๆที่ใส่อังคารหลวงปู่อัฐิหลวงปู่อยู่ตรงกลางด้วยนะครับ นี่ฮะมีความศักดิ์สิทธิ์มากสนนราคาซื้อหรือราคาเช่าหาก็เรียกว่า สูงไปตามกาลเวลาเลยครับเรียกว่าสูงมากๆครับนะฮะอันนี้ก็ รูปเหมือนบูชานะครับรูปเหมือนบูชาหลวงปู่โต๊ะนะครับ ผมจัดให้เป็นอันดับหนึ่งเลยนะครับของการที่น่าสะสมมากเป็นพิเศษ ในพายุกลางของหลวงปู่นะครับ นะคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับก็คือผมทำไว้ให้นะครับนะก็ลองสรุปดูในคลิปดูนะครับก็หวังว่า ก็จะเป็นประโยชน์นะครับแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยคลิปนี้สนับสนุนโดยลอตเตอรี่เบสพารวยนะครับก็ อยากให้ถ้าเกิดใครยังไม่เคยถูกรางวัลลอตเตอรี่นะครับหรืออยากหาเลขต่างๆนะครับก็ไปดูที่หน้า Facebook ผมได้หน้าเพจผมตอนนี้ Facebook ผมปรับเป็นเพจแล้วนะครับก็เข้าไปติดตามเข้าไปชมกันได้นะครับ ขอบคุณมากครับสวัสดีปีใหม่ครับ